จุดเน้นที่ 9 โรงเรียนบ้านห้วยไผ่ การแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ โรงเรียนบ้านห้วยไผ่มีหน้าที่กำกับดูแล พัฒนาและขับเคลื่อนเพื่อแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบให้กลายเป็นศูนย์ ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาหรือพัฒนาศักยภาพ ตามความถนัดของผู้เรียนรวมถึงการส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ ทั้งในเวลาเรียนและนอกเวลาเรียน และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา เช่นการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% เพื่อให้ทราบปัญหาหรือความต้องการของผู้เรียน และมีการช่วยเหลือด้านงบประมาณ เช่น การจัดหาทุนการศึกษาต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้มีทุนทรัพย์ ค่าใช้จ่ายในการมาเรียน รวมถึงให้ความสำคัญและบูรณาการ การดำเนินการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับชุมชน เพื่อแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบให้กลายเป็นศูนย์